โดยปกติทั่วไปแล้วเราจะเห็นคนที่ขาดแคลเซียมส่วนมากนะครับ แต่ต้องระวังสำหรับคนที่เป็นมะเร็งกับคนที่เป็นไฮเปอร์ไทรอยด์นะครับ มีปริมาณแคลเซียมในเลือดสูงเนี่ยแสดงว่ามีการสลายเอากระดูกออกมาใช้แล้วนะครับสำหรับคนที่เป็นไฮเปอร์ไทรอยด์เนี่ยก็จะมีการสลายเอากระดูกออกมาใช้เป็นประจำนะเพราะว่าต่อมพาราไทรอยด์เนี่ยมันผลิตฮอร์โมนไทรอยด์เยอะเกินไปนะครับทำให้ปริมาณของฮอร์โมนเนี่ยเข้าไปสลายกระดูกออกมาใช้ทำให้เป็นโรคกระดูกบางกระดูกพรุนได้ ส่วนคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยถ้าเกิดว่ามะเร็งลงกระดูกเนี่ยก็มีการสลายกระดูกออกมาทำให้รู้ได้เลยว่าเอ้ยเนี่ยมะเร็งลงกระดูกแล้วนะครับคนที่เป็นไฮเปอร์ไทรอยด์กับคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยก็แนะนำว่าให้กินวิตามิน ดี สาม กับ เค สอง เอาไว้นะครับว่า ดี สาม เนี่ยสามารถดูดซึมแคลเซียมได้ ส่วน เค สอง ก็สามารถเอาแคลเซียมจากกระแสเลือดเข้าไปซ่อมแซมกระดูกได้ ส่วนคนที่ตรวจพบว่ามีปริมาณแคลเซียมสูงก็ต้องระวังก็จะเป็นสองโรคนี้ด้วยนะครับ แต่ส่วนมากเราไม่ค่อยตรวจกันเนาะสำหรับปริมาณแคลเซียมในเลือดนะครับยกเว้นถ้าเกิดว่าคุณเป็นมะเร็งนะครับหรือว่าคุณเป็นไฮเปอร์ไทรอยด์เนี่ยคุณหมอก็จะสั่งตรวจเป็นประจำอยู่แล้วเนาะใครนะครับที่ชอบสาระความรู้นะครับเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพให้ดูเด็กดูอ่อนกว่าแบบนี้ครับกดติดตามช่องผมไม่ได้นะครับกับช่อง Stay Young Together นะครับแล้วดูเด็กไปด้วยกันนะครับ